ในงาน Commart เนี่ยที่เป็นพิเศษนิดนึงคือมันมีของที่ หน้าร้านมีจำนวนน้อย เช่นการ์ดจอบางรุ่นเนี่ย
ครับผม อืม
เราก็เก็บไว้สำหรับลูกค้าในงาน อันนี้ผมว่าค่อนข้างพิเศษ เพราะว่า หน้าร้านเนี่ยอย่างที่ทราบกันตอนนี้มันมีบางรุ่นที่มัน
ขาดตลาด
ไม่พอไม่เพียงพอในตลาด
ครับ
ก็กันไว้ส่วนหนึ่งเพื่องาน Commart โดยเฉพาะ
โอ้
ครับ
น่ารักที่สุดในโลก
ที่เมื่อกี้ พี่ได้พูดไปนะครับ Nintendo นะครับ
ครับ
PlayStation นะครับ ก็ไปเจอได้ในงานเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับเป็นไฮไลท์
ก็เป็น อีกหนึ่งมุมที่อยากแนะนำนะครับ
ใช่ใช่
ที่เป็นตัว high-end ที่อาจจะหาจับหน้าร้านไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ครับผม
เราก็จะเอามาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ
อืม
รวมถึงที่บูธ Speed เองอะครับ ครั้งนี้เราจะมี line up สินค้าเพิ่มขึ้นบางอย่างที่ขออุบไว้ก่อน ที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นเราขาย แต่
อืม
มันเป็นเทรนด์ที่ คนจะต้อง ซื้อแน่ๆที่เราจะมีในครั้งนี้ครับ
โอ้
ไปเลือก custom ได้แบบจุใจที่นั่นนะครับในราคาที่แบบว่าบางๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะถูกใจสาย gaming gear สาย custom นะครับ
เห็น